สหรัฐอเมริกามีฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ดีที่สุดในโลก โดยเฉพาะเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-2 Spirit มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ดีและทันสมัยมากที่สุดในโลกตั้งแต่ปลายยุค 1990 และมันยังครองตำแหน่งนี้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน แต่ถึงแม้ว่าฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาจะทันสมัยมากเพียงใดก็ตาม มันก็ไม่เพียงพอสำหรับสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันสหรัฐอเมริกายังคงมุ่งมั่นพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบใหม่ เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบใหม่ที่สหรัฐอเมริกาต้องการคือ เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ผลิตจากวัสดุขั้นสูงกว่าที่ผ่านมา มีเทคโนโลยีขับเคลื่อนที่ทันสมัยมากที่สุด และมีเทคโนโลยีสเตลท์ที่เหนือกว่าขึ้นไปอีกขั้น เพื่อให้มันสามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความอยู่รอดในสงครามสูงกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่าที่สหรัฐอเมริกาเคยนำเข้าประจำการ สามารถทำการโจมตีศัตรูได้ด้วยอาวุธธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์ โดยที่มีราคาค่าตัวรวมถึงค่าใช้จ่ายในการทำการบิน ต่ำกว่าเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์ที่สหรัฐอเมริกาใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเครื่องบินที่มีชื่อว่า B-21 Raider B-21 Raider เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบแรกที่สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาขึ้นหลังจากการสิ้นสุดลงของสงครามเย็น ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา กองทัพสหรัฐอเมริกาและผู้พัฒนาเครื่องบินได้เผยแพร่ภาพเครื่องบิน B-21 Raider และบทสัมภาษณ์มากมาย ทำให้เราได้เห็นถึงแนวทางการออกแบบที่ล้ำหน้าของเครื่องบินที่ถูกมองว่าคืออนาคต B-21 Raider ภาพรวมของมันคล้ายกับเครื่องบิน B-2 Spirit แต่มีขนาดที่เล็กกว่ามาก โดย B-21 Raider มีขนาดใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ของอากาศ F-15 Eagle หรือก็คือมันดูเหมือนกับว่าผู้พัฒนาได้นำ B-2 Spirit มาปรับขนาดย่อส่วนให้เล็กลงกลายเป็น B-21 Raider นอกจากรูปร่างที่คล้ายกัน หลักการออกแบบหลายๆด้านของ B-21 Raider ยังคล้ายกับ B-2 Spirit อย่างมากอีกด้วย เช่น การที่เป็นอากาศยานปีกบินที่ไม่มีหาง ซึ่งการที่ไม่มีหางทำให้เครื่องบินสามารถลดหน้าตัดเรดาร์ให้มีขนาดที่เล็กลงได้มาก มากกว่าแผ่นหางคู่รูปตัว V ของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 แต่การที่ไม่มีหางจะส่งผลทำให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้ยากมาก ซึ่งนักออกแบบได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการออกแบบส่วนท้ายของเครื่องบิน และปีกให้เป็นรูปหยัก และติดตั้งระบบควบคุมการบินที่ทรงพลังและซับซ้อนมากกว่าระบบควบคุมการบินที่ใช้งานในเครื่องบินรบทั่วไป B-21 Raider มีการติดตั้งเครื่องยนต์ฝังลึกลงไปในปีกของเครื่องบิน และติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านบนของปีก เหมือนกับ B-2 Spirit ซึ่งการติดตั้งช่องรับอากาศไว้ทางด้านบน มีข้อดีกว่าการติดตั้งช่องรับอากาศไว้ทางด้านล่างหลายประการ ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ศึกษาเรื่องนี้ในช่วงยุค 1950 โดยใช้เครื่องบินที่มีชื่อว่า F-107 ในการศึกษาดังกล่าว โดยการติดตั้งช่องรับอากาศไว้ทางด้านบนทำให้เครื่องบินมีพื้นที่สำหรับใช้ในการติดตั้งอาวุธมากกว่าการติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านล่าง แต่เนื่องจาก B-21 Raider มีขนาดที่เล็กกว่า B-2 Spirit มาก คาดว่า B-21 Raider จะสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกับ B-2 Spirit แต่มันจะบรรทุกอาวุธได้เป็นปริมาณที่น้อยกว่า B-2 Spirit ครึ่งหนึ่ง และการติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านบนทำให้ด้านล่างของเครื่องบินราบเรียบ สามารถลดการถูกตรวจพบโดยเรดาร์ได้ดีกว่าการติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านล่าง แต่การติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านบน ก็มีข้อเสียเช่นกัน เนื่องจากการติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านบน จะทำให้อากาศไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรในบางกรณี เช่น ในการขึ้นบินและการลงจอด อาจจะทำให้อากาศไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ในปริมาณที่น้อยจนเกินไป และอาจจะส่งผลทำให้เครื่องยนต์ทำงานผิดปกติ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เครื่องยนต์ของ B-2 Spirit จึงมีการติดตั้งช่องรับอากาศเสริม ซึ่งช่องรับอากาศเสริมดังกล่าว จะถูกเปิดใช้งานในขณะขึ้นบินและลงจอด หลักการออกแบบดังกล่าว ก็ถูกนำมาใช้งานในเครื่องบิน B-21 Raider ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากทำให้ระบบตรวจจับและเซ็นเซอร์จำนวนมากที่ติดตั้งอยู่บน B-21 Raider มีขนาดเล็ก ซึ่ง B-21 Raider ได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับ และเซ็นเซอร์ขนาดเล็กดังกล่าว ไว้ทุกด้านของเครื่องบินเป็นจำนวนมากทำให้เครื่องบิน B-21 Raider มีระบบตรวจจับและการป้องกันภัยแบบ 360 องศา เป็นต้น ความคล้ายกันในหลาย ๆ ด้านของ B-21 Raider และ B-2 Spirit ทำให้หลายสื่อมองว่า B-21 Raider คือแฝดคนละฝาของ B-2 Spirit โครงการพัฒนาเครื่องบิน B-21 Raider มีปัญหาในการพัฒนาโครงการมากมาย เหมือนกับโครงการพัฒนาอาวุธอื่น ๆ ประกอบกับการระบาดอย่างหนักของโควิด -19 ส่งผลทำให้การพัฒนาโครงการล่าช้า กำหนดการในการทดสอบทำการบินครั้งแรกของ B-21 Raider ถูกเลื่อนออกไปหลายครั้งทำให้โครงการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่หลังจากที่หลายฝ่ายได้เฝ้ารอมาเป็นเวลานาน ในที่สุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา B-21 Raider ก็ได้ทำการบินทดสอบเป็นครั้งแรก โดยเครื่องบิน B-21 Raider ที่ได้ทดสอบทำการบินดังกล่าว คือเครื่องบินต้นแบบหมายเลข 0001 มีฉายาว่าเซอร์บิรัส ซึ่งฉายาดังกล่าวนำมาจากสุนัขสามหัวเฝ้าประตูนรกในปกรณัมกรีกและโรมัน ซึ่งฉายาดังกล่าวเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับเครื่องมือทำลายล้างที่เรียกว่าเครื่องบิน B-21 Raider ซึ่งการทดสอบทำการบินดังกล่าวเกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีเครื่องบิน F-16 คอยบินประกบ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่เครื่องบิน B-21 Raider ลำแรกที่สามารถปฏิบัติการได้จริง จะถูกนำเข้าประจำการในกรอบระยะเวลาไม่เกิน 5 ปีหลังจากนี้ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะสั่งซื้อเครื่องบิน B-21 Raider เข้าประจำการร่วม 100 ลำเลยทีเดียว